ก็ขอสวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้เรามาเจอกระท่อมกระท่อมหลังนี้ โอ้คือมีต้นไม้ปกคลุมมากเลยครับ คือมี ต้นอะไรอะต้นเม่าที่ว่าแกงใส่เห็ดนะครับ แล้วก็มีต้น อะไรต้นมะม่วง ต้นมะขาม แล้วก็ต้น กระท่อมกระท่อน มะตืน ครับผม กระท่อมหลังนี้ สวยงามมากครับ คือเหมือนโบราณมากเลยครับ คือหลังคานะคือเป็นกระเบื้องแผ่นเล็กแล้วก็ ดูเหมือนโบราณมากแล้วก็ กว้างมากเลยครับผมเอาละครับผม ก่อนที่เราจะ เข้าไปดูกระท่อมหลังนี้ ช่วยกดติดตามและกดรูปกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมไป เราไปชมกระท่อมกันครับผมไป โอ้ลมแรงมากเลยครับ นี่เลยครับต้น ต้นเม่ามั้งครับถ้าภาษาไทยเขาจะเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับ กำลังออกลูกเล็กๆอยู่ครับ คือยอดมันอะเขาจะเอาไปแกงแกงใส่เห็ด แกงใส่เห็ด คือประมาณนี้ครับ ที่ว่าจะเข้ากันดี ถ้าแกงใส่เห็ดนะครับ นะ ว้าว เห็นต้นมะเม่าแล้วครับ เราเข้าไปข้างในกันครับผม โอ้ ข้างในดูมืดเลยครับ เราต้องดูอะไรกันก่อนนะครับทุกคน ดูงูหรือว่าดูสิ่งมีพิษมีภัยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไป โอ้ คือนี่เลยครับโอ้คือ เหมือน กระท่อมหลังนี้สวยมันครับกันครับเพราะเป็น เป็นไม้เครื่อง คือเหมือนบ้านเลยครับคือทำ กระท่อมหลังนี้คือแบบ อ่าคืออลังการไปส่วนหนึ่งครับ ว้าวแล้วก็มีโอ้ มีตะไคร่ขึ้นด้วยครับมีตะไคร่ขึ้นดูเหมือนโบราณมากเลยครับผม ว้าว โอ้เกือบจะทุกๆแผ่นเลยนะ โอ้ ประมาณนี้เลยครับแต่มีตะไคร่ขึ้นครับคือว่านานมากเหมือนกันครับผม ทรงนี้ก็จะเป็นทรงจั่วแล้วก็ต่อเติมออกมา ข้างนี้ แล้วก็ข้างนู้นด้วย แล้วก็ข้างนี้ด้วยครับข้างนี้จะ ต่อมายาวเลย มีเสาอยู่ทั้งหมด สี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดต้นครับ มีเสาอยู่สิบเอ็ดต้น โอ้ กว้างเหมือนกันครับ กระท่อมหลังนี้ โอ้ โห อันนี้สวยมากเลยครับ ที่ว่าต่อเติมออกมา ทุกครั้งจะไม่ค่อยได้เห็นครับ ที่ว่าประมาณนี้ ต่อจากเสาไป ต่อจากจากเสาไปนั่นคือแปเนาะ ต่อจากเสาไปก็จะเป็นคือประมาณนี้เลยครับ ต่อออกมา โอ้ สวยมากเลยครับผม เรามาดูภายในครับ ดูภายในกระท่อมหลังนี้ ว้าว คือจะปูด้วยฟากเลยครับ โอ้ สวยครับ กว้างขวางเลยครับผม กว้างขวางเลย ว้าว น่าอยู่ น่าอาศัยเหมือนกันครับผม แล้วก็ข้างๆ ข้างๆนี่ก็จะโล่งๆครับ คือว่าจะมีประมาณสองห้องเนาะ สองห้อง แล้วก็จะมีที่ทำกับข้าว สงสัยเหมือนจะไม่ได้ทำครับ คือเหมือนจะเก่าๆอ่ะ ว้าว โอ้ ข้างๆก็จะเป็นต้นพริก โอ้ มีพริกแล้วครับ กำลังออก โอ้ สุกแล้วก็มี ว้าว กระท่อมหลังนี้สวยมากเลยครับ คือโออามากเลย โอ้ กว้างขวางเลยครับผม กว้างขวางมากเลย ว้าว เราไปชมดูหลังคากันครับ ดูหลังคาภายในเนาะ ดูหลังคาภายในก็จะ โอ้ เป็นไม้เครื่องทั้งหมดเลยครับผม ทำได้ดีมากเลยครับ กระท่อมหลังนี้ ว้าว สวยเหมือนกันครับผม ถ้า โอ้ นี่ก็จะเป็นห้องว่างข้างหน้าครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นสวนลำไยเนาะ กระท่อมในสวนป่าลำไย โอ้ มีวิวเหมือนกันครับผม นะ เราดูออกไปก็จะเห็นวิวของหน้าผาเหมือนกันครับ ว้าว สวยมากเลยครับผม โอ้ วิวสวยครับ กระท่อมหลังนี้ เราไปดูรอบๆกระท่อมกันครับผม รอบๆกระท่อมหลังนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับผม ทรงจั่วนะ สวยๆเลยครับ สวยๆเลยนะ แล้วก็มีต้นมะขาม ต้นมะม่วง ต้นกระท่อม ต้นกระท่อนนะ มะตืนนะ <laughs> ปกคลุมอยู่คือมืดมากเหมือนกันครับคือมืดมากเหมือนกันแล้วก็คือว่าน่าจะ คือไม่น่าจะแล้วเนาะคือว่าร่มเย็น แน่นอนเลยครับผม เรามาชมดูรอบๆกันครับมีต้นไม้ปกคลุมเยอะมากเลยครับผมมีหลายต้นเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดต้นครับผมโอ้ เย็นสบายเลยครับกระท่อมหลังนี้ ว้าว โอ้หลังคาดูสวยมากเลยครับผม หลังคาสวยมากเลยครับ น่าจะไม่เก่าเท่าไหร่นะครับน่าจะไม่เก่าเท่าไหร่ เอาละครับผม กระท่อมหลังนี้ สวย คือโครงสร้างโครงสร้างก็สวยครับแล้วก็ดูเหมือน โบราณมากเลยครับใช้ดินแผ่นเล็ก แล้วก็ มีต้นไม้ปกคลุมอยู่หลายต้นเลยครับผมคือ กระท่อมหลังนี้คือ เย็นมากๆแน่นอนเพราะว่าเราเข้าไปอ่ะมันจะดูมืดมืด มืดมืดหน่อยครับคือร่มเย็นแน่นอนครับกระท่อมหลังนี้ กระท่อมหลังนี้ กว้างขวางอูอามากเลยครับผม เอาละครับผม กระท่อมหลังนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ตามอย่างที่ เราได้ พาทุกคนได้รับชมดูครับผมเอาละครับผม คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องน้องตาลสวัสดีครับด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ไปกันครับ